ขอความเจริญสุขสวัสดีแก่มีแก่เราท่านทั้งหลาย ที่เรารวบกันฟังธรรม รวบรวมกันสวดมนต์เนาะ วันนี้ก็วัน <coughs> อังคารที่ 15 เนาะ วันเสาร์ วันอังคารที่ 15 เดือนเมษายน 2568 นั่นเอง วันพญาวัน วันแรกของปีใหม่เมืองนั่นเอง ก็ถือเป็นปีแห่งความสุข ความสงบ ความระงับจากความรักโลภโกรธหลงนั่นเอง ก็ถือว่าเรามารวบรวมกันสวดมนต์ รวบรวมกันสนทนาธรรมกัน รวบรวมกันสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเอง ถ้าเราไม่มีความสุข ความสงบ ความระงับ จิตใจก็วุ่นวายนั่นเอง วุ่นวายไปทางโลกบ้าง แต่ทางธรรมเราก็ไม่ทิ้ง ถึงโลกจะวุ่นวาย เราไม่วุ่นวายกับโลก เราก็ต้องอยู่กับโลกนี้ให้เป็นนั่นเอง เราอยู่เป็นเราก็เย็นได้ ถ้าเราอยู่ไม่เป็นเราก็เย็นไม่ได้นั่นเอง เราจะมีการเบียดเบียนกันทางกายบ้าง ทางวาจาบ้าง วันนี้ก็ญาติโยมก็ใส่บาตรทำบุญจำนวนมาก ได้ประมาณรูปเดียวได้ประมาณสองกระสอบนั่นเอง ก็เยอะเกินไป กับข้าวที่ได้มาก็แบ่งให้แม่เฒ่าไป ฉันได้นิดหน่อยเอง ก็ถือว่าญาติโยมใส่บาตรทำบุญวันนี้จำนวนมากนั่นเอง หลายสิบคนเป็นร้อยนั่นเอง หรือว่าหลายร้อยไม่รู้ ก็ใส่บาตรมาให้เราได้ฉัน แต่เราฉันได้นิดเดียว สองสามเจ้าก็พออยู่ได้นั่นเอง ฉะนั้นการเกื้อกูล การเกื้อหนุนกันไปสู่มนุษย์สมบัติ ไปอยู่สวรรค์สมบัติ ไปพรหมสมบัติ เพื่อจะไปพระนิพพานสมบัติเป็นที่สงัดนั่นเอง ที่เราทั้งหลายต้องยินดีในศาสนาพรหมจรรย์ ถึงเราไปไม่ถึงศาสนาพรหมจรรย์ก็ตาม ไม่ถึงพระนิพพานก็ตาม ต้องมีความยินดี ต้องมีความพอใจในฝั่งพระนิพพานนั่นเอง ถ้าเราไม่ยินดีในฝั่งพระนิพพานแล้ว เราก็จะเป็นคนที่แย่งกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันครอบครองนั่นเอง เราก็จะครองคนนั้นครองนี้ ไม่ได้ดังใจก็ฆ่าตีกัน ทุบตีกันนั่นเอง ก็ไม่ใช่กามคุณนั่นเอง แต่เป็นกามโทษ คือว่าโทษคนนั้น โทษคนนี้ โทษรอบข้าง ในที่สุดก็เป็นคนบ้า เสียจริตผิดนิสัยไปนั่นเอง ฉะนั้นเราจะไม่เป็นบ้าในตนเอง ไม่เป็นบ้ากับผู้อื่นนั่นเอง จะเป็นบ้าในการสวดมนต์ บ้าในการศึกษาเล่าเรียน บ้าในการเรียนรู้กายใจของเรานั่นเอง ถ้าเรามีความสุขความสงบระงับแล้ว เราก็จะเจริญบุญกุศลในฝ่ายดีไปเรื่อย ฝ่ายชั่วเราก็จะทำน้อยไปเรื่อย จะมีความอ้วนบ้าง จะมีความผอมบ้าง มันก็เป็นธรรมดา ร่างกายนี้เราก็อ้วนไปทุกวันก็เหมือนโยมพ่อนั่นเอง พ่อนี่ก็อ้วนตั้งแต่อายุ 40 กว่า 50 กว่าก็พุงใหญ่แล้วนั่นเอง ตอนเป็นเด็ก เราก็ดึงขนจักแร้บ้าง ดึงหนวดให้ท่านบ้างอะไรบ้าง ตามเหตุตามปัจจัย พ่อนี่แกทำงานหนักมาก ตอนที่หนุ่มน้อยก็เป็นคนผอมลีบ แต่พอหยุดทำงานแล้วก็เป็นคนอ้วนทันทีนั่นเอง ร่างกายของเรานี่น่าจะได้มาโยมพ่อ 60-70% นั่นเอง ได้มาจากโยมพ่อก็จะอ้วนท้วนไปเรื่อยๆนั่นเอง เป็นพระสังกัจจายไปเรื่อย น้ำหนักก็ขึ้นตามอายุนั่นเอง ตอนนี้ก็ 51 แล้ว น้ำหนักก็ 60 กว่าแล้วนั่นเอง น้ำหนักกับอายุมันก็ขึ้นไปตามลำดับนั่นเอง ไม่รู้จะอยู่ได้กี่วันกี่เดือนกี่ปี ก็พร้อมจากนั่นเอง เราก็ต้องมาเรียนรู้กายใจของเรา เรียนกายเรียนใจของเรานี่เอง ถ้าเราเรียนรู้กายของเราแล้วกายของเราจะทุกข์ทรมาน เราก็ดูแลตามอัตภาพตามที่จะดูแลได้ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนั่นเอง ถ้าจิตเราเป็นนายแล้วเราสามารถควบคุมกายให้เป็นยังไงก็ได้ ให้อ้วนก็ได้ จะให้ผอมก็ได้ จะให้ทรุดโทรมก็ได้นั่นเอง เพราะกายนี้เป็นบ่าวที่ต้องคอยรับใช้จิตของเรานั่นเอง ถ้าจิตใจเรามีความตั้งมั่น จิตใจเรามีความฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาแล้ว มีอิทธิบาทสี่แล้ว เรามีสติปัฏฐานสี่ มีสมปัฏฐานสี่ แล้วมีพละห้า อินทรีย์ห้า มีโพชฌงค์เจ็ด มีมรรคมีองค์แปดแล้ว เราก็จะมีการเรียนรู้อริยสัจสี่ในที่พระพุทธเจ้าท่านทูลว่า ทุกข์นี่กำหนดรู้ สิ่งที่ก่อทุกข์ก็เพียรละ มรรคก็ควรเจริญ นิโรธก็ต้องทำให้แจ้งนั่นเอง ถ้าเราไม่แจ้งใจในนิโรธในนิพพานแล้ว เราก็จะมืดมนอนธการ มันจะไม่เห็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์นั่นเอง เราต้องเห็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์ ถ้าเราเห็นแต่ความมืดมน มันก็ง่วนแต่ธาตุดินธาตุน้ำนี่แหละ ธาตุดินธาตุน้ำเกิดแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด ทำให้คนล้มหายตายจากจำนวนมาก มันก็จะเกิดไปเรื่อยๆนั่นเอง น้ำที่ผุดมาระหว่างลินหลวงกับหนองเขียว มันก็ยังไม่ลดไปแห้งเต็มที่นั่นเอง นี่แหละ เราอยู่มา 20 กว่าปีไม่เคยเจอน้ำที่ผุดมามากขนาดนี้ ปีนี้ ปีที่แล้วเพิ่งเจอนั่นเอง เจอน้ำที่มันผุดออกมา มันอาจจะเกิดภัยพิบัติภูเขาไฟระเบิด ทำให้เราอยู่ยากไปทุกวันนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวตาย เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนที่มันจะแล้ง เตรียมแบงก์ก่อนจะเดินทางนั่นเอง เตรียมอริยทรัพย์ก่อนจะไปภพใหม่ชาติใหม่ เพราะความตายเราก็ไม่รู้ว่าจะตายวันไหน ความเจ็บเราก็เจ็บไปทุกวัน ความหิวกระหายเราก็ต้องเติมให้ทุกวัน แล้วก็ถ่ายทุกวันนั่นเอง นี่แหละ มีการไหลข้าว มีการไหลออก มีการไหลเข้าเป็นประจำ ไหลออกเป็นประจำอยู่แล้ว เราก็ทำร่างกายให้จิตใจให้เบิกบานใจในการสร้างบุญ ในการสวดมนต์ ทำบุญกุศล ทำบารมีให้เกิดขึ้น เจริญวิปัสสนา เจริญสมถะไปเรื่อยๆ เราก็จะเป็นคนที่รู้จักมรรคมีองค์แปด โพชฌงค์เจ็ด มรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธินั่นเอง เป็นภาษาบาลีที่ญาติโยมบางคนก็ไม่เข้าใจ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้อง ถูกตรง ถูกจริง ถูกธรรมนั่นเอง สัมมาสังกัปปะ สัมมาสังกัปโป คือว่าความดำริออกจากกาม เราก็ต้องดำรินั่นเอง ตัวปัญญาสองข้อ เรื่องศีลก็มีสามนั่นเอง เรื่องสมาธิก็มีสามนั่นเอง ฉะนั้นสัมมาวาจาเป็นศีล สัมมากัมมันตะเป็นศีล สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบก็เป็นศีล สัมมาวายามะ ยาโม ยาโม คือความเพียรชอบนั่นเอง เพียรเจริญสติให้ชอบ แล้วสัมมาวายาโม สัมมาสติ ความระลึกได้ สัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นก็จะต้องมีในการประพฤติปฏิบัติของเราทั้งหลายนั่นเอง ถ้าเราไม่มีสัมมาสมาธิแล้ว เราก็จะหลงหลงลืมลืม เป็นคนบ้าใบ้ เสียจริตผิดนิสัยไป ทำให้เราอยู่ยากลำบากนั่นเอง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องเจริญสัมมาสมาธิแล้วเจริญโพชฌงค์เจ็ด หนึ่ง สติสัมโพชฌงค์ สอง ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ สาม วิริยะสัมโพชฌงค์ สี่ ปิติสัมโพชฌงค์ ห้า ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ หก สมาธิสัมโพชฌงค์ เจ็ด อุเบกขาสัมโพชฌงค์นั่นเอง โพชฌงค์เจ็ดจะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้ ถ้าเราเจริญโพชฌงค์เจ็ดแล้ว เราก็จะเป็นคนที่รู้จักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราก็มีฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา มีอิทธิบาทสี่ มีความรู้ในหลักธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า มีพละห้า อินทรีย์ห้า ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญานั่นเอง ศรัทธาเนี่ย ศรัทธาในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า ศรัทธาในการสวดมนต์ ศรัทธาในการศึกษาเล่าเรียน แล้วเราเรียนรู้ไม่เบื่อไม่หน่าย เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เพื่อจะให้เรามีบาทฐานแห่งการเจริญศีลธรรมกรรมฐานเอง เจริญศีลเราต้องสมาทานศีลทุกวัน เจริญธรรม ทำคุณงามความดีทุกวัน เจริญกรรมฐานคือพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังทุกวันนั่นเอง นี่แหละการเจริญศีล เจริญธรรม เจริญกรรมฐานไปเรื่อย เราจะมีบาทฐานแห่งการเตรียมตัวตายนั่นเอง ถ้าเราไม่เตรียมตัวตายแล้ว เราก็จะมัวประมาทเพลิดเพลินในโลก แย่งกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ไปเรื่อยๆ มันก็หาที่จบที่สิ้นไม่ได้นั่นเอง เราก็จะเป็นคนที่ไม่เบื่อไม่หน่ายในกามโลก รูปโลก อรูปโลกสักที ยินดีในนางตัณหา นางราคา นางอรดี นายตัณหา นายราคา นายอรดี จิตใจเลยยินดีใน ภพน้อยภพใหญ่นั่นเอง ยินดีในกามภพมี 11 ชั้น รูปภพมี 16 ชั้น อรูปภพมีอีก 4 ชั้นนั่นเอง ฉะนั้นเรายินดีในภพน้อยภพใหญ่แล้วเราไม่ถึงฝั่งพระนิพพานสักทีนั่นเอง เพราะอวิชชาทำให้เรามีสังขาร สังขารทำให้เรามีวิญญาณ วิญญาณทำให้เรามีนามมีรูป นามรูปก็มีสฬายตนะ สฬายตนะก็มีผัสสะ ผัสสะก็มีเวทนา เวทนาก็มีตัณหา ตัณหาก็มีอุปาทาน อุปาทานก็มีภพ ภพก็มีชาติ ชาติก็มีชรา ชราก็มีมรณะ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั่นแหละเป็นทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นเราจะไม่เป็นทุกข์ตามโลกที่เขามีความทุกข์อยู่แล้วนั่นเอง เราก็ทุกข์ เขาก็ทุกข์ ต่างคนดับเบิลทุกข์มาเอาทุกข์มารวมกันยิ่งดับเบิลทุกข์ไปเรื่อยๆนั่นเอง แต่เราจะเอาทุกข์เป็นทุนก่อน เหมือนหลวงปู่เหรียญวาระลาโภท่านเทศน์ว่า เราอยากได้ความสุขเราต้องเอาทุกข์เป็นทุนก่อน จะเป็นก้อนต้องเวียนเพียรผสม ถ้าเป็นพระต้องละกามารมณ์ อยากเป็นพรหมต้องหมั่นบำเพ็ญฌานนั่นเอง ถ้าเราทั้งหลายหมั่นบำเพ็ญฌานสมาธิแล้วก็เกิดในพรหมโลกได้ เกิดในชั้นที่เป็นพรหม ที่เป็นรูปพรหมบ้าง อรูปพรหมบ้าง ก็เป็นไปได้ตามที่เราปรารถนาเราตั้งใจนั่นเอง ถ้าเราไม่ตั้งใจก็ไม่ไปถึงสักที เราก็จะเวียนต่ำไปเรื่อยๆนั่นเอง เวียนในอบายภูมิสี่ เป็นสัตว์นรกมีความทุกข์ไม่สั่งซา เป็นเปรตมีความหิวไม่รู้จักอิ่ม เป็นอสุรกายมีขี้ขลาดหวาดกลัว ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานมีกินนอนเสพกามเท่านั้นนั่นเอง นี่แหละอบายภูมิสี่ เราอย่าปรารถนาไป เราต้องเกิดเป็นมนุษย์ เป็นผู้ที่มีคนทำดีมากกว่าคนทำไม่ดีนั่นเอง เราจะเป็นคนที่ทำดี เพื่อจะขยับความเป็นคน เพื่อจะเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงนั่นเอง เหมือนดังยุงมีดีที่ไวขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคนนั่นเอง ก็เสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาด ใจสว่าง ใจสงบ ถ้ามีครบ เขาเรียกมนุษย์สา เพราะคิดถูก พูดถูก ทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะคิดผิด พูดผิด ทำผิด จิตประวิง ทำในสิ่งนำตัวกลั้วอบาย คิดดูเถิด ถ้าใครไม่อยากตก ให้รีบยกใจตนรีบบากบั่น รีบขวนขวายให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตายก็สมหมาย ที่เราเกิดมาอย่าเชือนเอยนั่นเอง ฉะนั้นเราไม่ขวนขวาย เราก็ไม่ได้เป็นมนุษย์สมบัติ เป็นสวรรค์สมบัติเพื่อไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องยินดีในศาสนาพรหมจรรย์ ยินดีในการอยู่ในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า เจริญในศีล เจริญในธรรม เจริญในกรรมฐานไปเรื่อย เราจะมีบาทฐานแห่งการสร้างคุณงามความดี ใครไม่ทำเราทำ ใครไม่เสียสละเราเสียสละ ใครไม่เรียนรู้เราเรียนรู้กายใจของเราไปเรื่อย เราก็จะไม่ติดในกามโลกอีก รูปโลกอรูปโลกอีก เราก็จะยินดีในศาสนาพรหมจรรย์ไปเรื่อยๆนั่นเอง วันนี้วัน <coughs> อังคารที่ 15 เดือนเมษายนแล้ว อีกหน่อยก็สิ้นเดือนไปตามลำดับนั่นเอง สิ้นเดือนเมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา ธันวา มาก็มกราอีกนั่นเอง เวียนว่ายไปอย่างนี้ทั้ง 12 เดือนนั่นเอง อายุเราก็ผ่านไป ช่วงแห่งวัยเราก็ผ่านไปตามลำดับนั่นเอง ฉะนั้นลำดับปีชวด ปีฉลู ปีขาล ปีเถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม วอก ระกา จอ กุนนั่นเอง 12 นักษัตร เราเกิดนักษัตรไหนเราต้องรู้จากนักษัตรที่เราเกิดนั่นเอง อย่างเราเกิดปีขาล ขาลปีที่ 3 นั่นเอง เราเกิดปีขาลที่ 3 วันที่ 3 เดือน 3 ปี 2517 นั่นเอง ก็ถือว่าเราเกิดมา 51 ปีแล้ว บางคนก็เกิดมา 62 ปี บางคนก็เกิดมา 50 กว่าปีแล้ว กาลเวลาล่วงไปแล้ว เราก็ผ่านไปเรื่อยๆ มันก็กลืนกินความที่เรามีอายุมากขึ้นเรื่อยๆ โรคภัยก็จะตามมานั่นเอง ต้องเตรียมตัวพร้อมยอมรับความเป็นจริงว่าเราเกิดมาเพื่อจะอยู่กับโลก เราไม่ติดโลก เพื่อเราจะสมบัติผลัดกันชม จะชมได้กี่วันกี่เดือนก็พร้อมจากกันเอง แต่เรามีพอมีพอได้ พอเป็นพอไป พอสร้างคุณงามความดี พอมาสวดมนต์ได้ มาสร้างคุณงามความดี มารวมบุญกุศลทุกวัน มาสร้างบุญ สร้างเหตุ สร้างปัจจัยให้เกิดความตั้งมั่นไปเรื่อย เราก็จะมีความสุขในเบื้องต้น ความสุขในท่ามกลาง ความสุขในที่สุดนั่นเอง ความสุขในที่สุดคือว่าไม่ต้องมาเกิดมาตาย ความสุขในเบื้องต้นคือมนุษย์สมบัติ ความสุขในท่ามกลางคือสวรรค์สมบัติ พรหมสมบัตินั่นเอง ความสุขในที่สุดคือพระนิพพานสมบัตินั่นเอง อันเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยาก ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องอยู่ให้เป็นเราก็เย็นได้นั่นเอง เราอยู่ไม่เป็นเราก็จะเดือดร้อน มันก็โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโส ความประทุษร้าย โกโท ความโกรธเคือง อุปนาโห ความผูกเวรหมายมั่นกัน มัคโค ความลบหลู่ดูถูก ปาราโส ความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสสา ความริษยา มัจฉริยัง ความตระหนี่เหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้ มายา ความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล สาทยัง ความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ ทัมโพ ความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ สารัมโภ ความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆ เมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโน ความเย่อหยิ่งถือตัวถือตน อติมาโน ความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มัทโท ความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจ ปมาโด ความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังนั่นเอง ฉะนั้นคนในโลกนี้จะมัวเมา เราจะไม่มัวเมาตามโลก ตามวัฏสงสารนั่นเอง เราก็จะเป็นผู้ที่เรียนรู้กายใจของเรา เรียนรู้อริยสัจสี่ทุกข์นี่กำหนดรู้สิ่งที่ก่อทุกข์เราก็เพียรละไปเรื่อย เนี่ยเป็นทางโลก ทุกข์สมุทัยเป็นทางโลกล้วนๆ ทางธรรมคือมรรคมีองค์แปด ละนิโรธคือความดับทุกข์นั่นเอง รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักกาล รู้จักบุคคล รู้จักผู้ชุมชนแล้ว เราก็จะอยู่ปัจจุชนด้วยไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เราก็อยู่แบบอนุเคราะห์สงเคราะห์กัน โลกมันจะเป็นยังไงก็เรื่องของโลก เรื่องของเราต้องมีความตั้งมั่นในบุญทานการกุศล มีการสวดมนต์ มีการแผ่เมตตา มีการอนุโมทนาบุญ มีการอ่อนน้อมถ่อมตน มีการบันทึกบุญทุกวัน เราก็จะได้ทุกวันเก็บเล็กผสมน้อยไป เพราะการเวลาที่ผ่านไปเราไม่สามารถแก้ไขในอดีตได้ แต่ปัจจุบันนี้เราทำตั้งมั่นได้ แล้วทำให้ไปถึงบารมี 10 ได้ ทำให้ถึงบารมี 20 ได้ ทำให้ถึงบารมี 30 ทัศได้ตามที่เราปรารถนา เป็นพระโพธิสัตว์ก็เป็นไปได้ตามที่เราปรารถนานั่นเอง พระโพธิสัตว์ท่านต้องบำเพ็ญบารมี 30 ทัศเต็มที่เต็มกำลังถึงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั่นเอง นี่แหละพระโพธิสัตว์มีจำนวนมากหาประมาณไม่ได้ ฉะนั้นเราทั้งหลายอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ที่ปรารถนาซึ่งพุทธภูมิ ปรารถนาซึ่งความเป็นพุทธะ ปรารถนาซึ่งความปัจเจกภูมิ ปรารถนาซึ่งสาวกภูมิ เราก็ต้องไปภูมิที่เราตั้งใจเราปรารถนาให้ไปถึงนั่นเอง ถ้าเราไม่ตั้งใจไม่ปรารถนาไม่ลงมือกระทำเราก็ไม่ถึงสักที เหมือนเรามีความหิวความอยากเราไม่กินข้าว มันก็ไม่อิ่มนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องหาสิ่งที่มาทำให้เราอิ่มให้ได้นั่นเอง กินอาหารไม่ใช่แต่ดมอย่างเดียว ไม่แต่ได้ดูอย่างเดียวก็ไม่อิ่ม ต้องกินเข้าไปในท้องถึงมีความอิ่ม ความอยู่ได้ รู้จักความอิ่มนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องมีความอิ่มใจ มีความปีติใจ มีความเบิกบานใจ มีความพอใจในการสร้างคุณงามความดี ในการนำการสวดมนต์ นำการสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นนั่นเอง ถ้าเรามีการนำตนเอง แล้วผู้อื่นไม่นำก็เรื่องของเขา เรื่องของเราต้องนำกายวาจาใจของเรามาสร้างคุณงามความดี คนอื่นเป็นเรื่องของคนอื่น เรื่องของเราจะอยู่แถวหน้านั่นเอง เราจะไม่อยู่แถวหลัง เราจะเป็นผู้อยู่แนวหน้า แนวหน้าที่จะสู้กับกิเลส สู้กับกิเลสอุปกิเลส 16 นั่นเอง สู้กับนิวรณ์ 5 สู้กับมานะ 9 นั่นเอง สู้กับสังโยชน์ 10 นั่นเอง ถ้าเราไม่สู้สังโยชน์ 10 แล้ว เราก็เป็นอรหันตผลไม่ได้ สังโยชน์ 10 นี่เป็นเครื่องผูกให้คนทั้งโลกทั้งหลายไปไหนไม่ได้ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ ถือว่าร่างกายเป็นของเรา เป็นเรา เราเป็นร่างกายนั่นเอง สักกายทิฏฐิ สอง วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยนั่นเอง สาม สีลัพพตปรามาส เราไม่ลูบคลำศีลเพื่อไปเกิดมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติเท่านั้น แต่รักษาศีลไปเพื่อพระนิพพานสมบัตินั่นเอง ฉะนั้นเราต้องรักษาศีลให้มั่นคง แล้วไม่ลูบคลำศีลนั่นเอง สีลัพพตปรามาส แล้วราคะเราก็ทำให้เบาบาง ราคะปฏิฆะเราก็ทำให้เบาบาง ให้เบาว่างเบานั่นเอง แล้วรูปราคะ อรูปราคะ อุทธัจจะกุกกุจจะ มานะ อวิชชานั่นเอง สังโยชน์เบื้องต้น เบื้องกลาง เบื้องสูง เราก็ต้องเรียนรู้ไป ถ้าเราไม่เรียนรู้ซึ่งสังโยชน์ 10 เราก็เป็นสาวกภูมิไม่ได้ เป็นปัจเจกภูมิไปไม่ได้ เป็นพุทธภูมิไปไม่ได้นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ปริยัติรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลส ปริเวทเพื่อจะรู้แล้วละปล่อยวางนั่นเอง ถ้าเราไม่รู้ละปล่อยวางแล้ว เราก็จะเป็นคนที่ง่วนในธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุลม ธาตุไฟนี่แหละ ไปไหนไม่ได้ ติดในอากาศธาตุ วิญญาณธาตุ ธาตุไม่รู้นั่นเอง พอไม่รู้ก็จะหลง ฉะนั้นถ้าเราเป็นธาตุรู้ก็จะไม่หลง ถ้าเรามีวิชชาแล้วอวิชชาก็จะเบาบาง ถ้าอวิชชามาก วิชชาก็จะมีน้อยไปเรื่อยๆนั่นเอง ถ้าเราไม่ทำดีก็ต้องทำชั่ว จะให้อยู่เฉยๆนั้นมีน้อย ไม่ค่อยมี ส่วนมากถ้าไม่ทำดีต้องทำชั่วนั่นเอง จะให้อยู่เฉยๆ มันก็เสียเวลาเปล่าๆ เราต้องมีการบากบั่นขวนขวาย เรียนรู้ตนเอง เรียนรู้ผู้อื่น สอนตนเอง แล้วก็สอนผู้อื่นนั่นเอง สอนตนเอง 3 นิ้ว สอนผู้อื่นแค่ 1 นิ้วก็พอแล้วนั่นเอง การสอนตัวเองเนี่ยสำคัญ การเรียนรู้กายใจของเรานี่แหละ พระพุทธเจ้าท่านถึงให้กรรมฐานห้ามาให้เราพิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง หนังฟันเล็บขนผม ย้อนไปอนุโลมปฏิโลมไปเรื่อยๆ เราก็เกิดความเบื่อ ความหน่าย ความคลายกำหนัดในธาตุสี่ ขันธ์ห้า อายตนะหกนั่นเอง เพราะอายตนะหกมันไม่ได้ดังใจของเรา แม้แต่ร่างกายของเราจะให้เต่งตึงเหมือนเดิมมันเป็นไปได้ มีแต่ทรุด มีแต่โทรม มีแต่เหี่ยวย่น ผมหงอก ตาหูตาฝ้าฟาง หลงหน้าลืมหลัง สารพัดสารเพที่มันเกิดขึ้นในกายสังขารนี้นั่นเอง ฉะนั้นการเจริญสติ เจริญสมาธิ เจริญปัญญาเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราทั้งหลายต้องเจริญให้เต็มที่เต็มกำลังตามที่อายุของเรามีมากนั่นเอง อีกหน่อยเราก็จะเป็นคนบ้าใบ้ เสียจริตผิดนิสัยไป เพราะไปฝืนธรรมชาติ ไม่รู้จักกามโลก รูปโลก อรูปโลก ไม่รู้จักตนเอง และไม่รู้จักผู้อื่น ทำให้คนทั้งหลายต้องเป็นบ้าอยู่ในโลกนี้จำนวนมากนั่นเอง เราจะไม่บ้าเหมือนทางโลก เราจะบ้าในธรรมะ ธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า เราจะฟังสวดมนต์ เราจะฟังการเทศน์ เราจะมีการอบรมตนเอง อบรมผู้อื่น เราก็จะเป็นคนที่มีความสุขในเบื้องต้น ความสุขในท่ามกลาง ความสุขในที่สุดนั่นเอง อยากได้ความสุขต้องเอาทุกข์เป็นทุนก่อน จะเป็นก้อนต้องเวียนเพียรผสม ถ้าเป็นพระต้องละกามารมณ์นั่นเอง ถ้าอยากเป็นพรหมต้องหมั่นบำเพ็ญฌานนั่นเอง ถ้าพระท่านละกามารมณ์ไม่ได้ ก็ไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้นั่นเอง พระท่านต้องยินดีในศาสนาพรหมจรรย์ ถ้าไม่มีศาสนาพรหมจรรย์แล้วก็ไม่เป็นพระที่สมบูรณ์นั่นเอง เหมือนพระที่ท่านสวดว่า จีระปรินิพพุตัมปิตัง ภควันตัง อุสีอรหันตัง สัมมาสัมพุทธัง เราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น สัทธาอาคารสมาอนาคาริยังบัพพาชิตา เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว ตัสมิง ภควติ บรหมจริยัง จารามา ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ภิกขุนัง สิกขาสาชีวสมาปันนา ถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย ตังโน พรหมจริยัง อิมัสสะ เกวรัสสะ ดุขทันทัสสะ อันตกิริยายะ สังวัตตุ ขอให้พรหมจรรย์ของเราท่านทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญนั่นเอง ถ้าเราไม่ยินดีในศาสนาพรหมจรรย์ เราก็จะเป็นผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟนั่นเอง แมงเม่าที่มันบินออกจากรูที่มันอยู่เวลาฝนตกมันก็บินว่อนเต็มไปหมดนั่นเอง นี่แหละแมงเม่ามันบินเข้ากองไฟ บินไปหาคู่บ้าง บินไปหาที่อยู่ที่อาศัยตามสภาพที่มันจะเป็นไปนั่นเอง นี่แหละแมงเม่าทั้งหลาย มันเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มันกินนอนเสพกามเท่านั้น แต่มนุษย์คนเรายังติดในกินในกามในเกียรติอยู่ ถ้าเราติดในกินในกามในเกียรติ เราก็จะเป็นผู้ที่วุ่นวายกับโลกหาที่จบที่สิ้นไม่ได้นั่นเอง ถ้าเรารู้ว่าเราติด เราจะไม่ติด ถ้าคนไม่รู้ว่าเราติด มันก็จะติดแน่นไปเรื่อยๆนั่นเอง ฉะนั้นเราจะไม่ติดในกามโลก รูปโลก อรูปโลก เราก็พร้อมจาก พร้อมลานั่นเอง เพราะเราติดมาหลายภพ หลายชาติ หลายกัป หลายกัลป์ เรายังไม่เข้าถึงธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า อุปกิเลส 16 เรายังไม่หมดไป นางตัณหา นางราคา นางอารดี จิตใจเรายังยินดีในผู้หญิง ในผู้ชายอยู่ ยินดีในสิ่งที่เป็นกามอย่างหยาบ อย่างกลาง อย่างละเอียด มันก็เป็นตัณหา มานะทิฏฐิ เป็นอวิชชานั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องไม่ติดมาก ถ้าติดมาก มันก็ทุกข์มาก ติดน้อยก็ทุกข์น้อย พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านไม่ติดแล้ว ท่านเลยจะไม่เป็นทุกข์นั่นเอง ท่านสามารถละสังโยชน์ 10 ได้ ท่านสามารถละนางตัณหา นางราคา นางอารดี นายตัณหา นายราคา นายอารดี จิตใจท่านยินดีในศาสนาพรหมจรรย์ไปเรื่อย ท่านก็มีความสุขในเบื้องต้น ความสุขในท่ามกลาง ความสุขในที่สุดคือการไม่กลับมาเกิดมาตายอีกนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้อง ยินดีในศาสนาพรหมจรรย์ ยินดีในศีลห้าปัญจพรหมจรรย์ ถ้าเรายินดีในศาสนาพรหมจรรย์แล้ว จิตใจเราก็จะไม่หมกมุ่นเหมือนโลกทั้งหลาย โลกที่ต้องการคู่ ต้องการหมู่ ต้องการคณะ มันต้องการเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่น มันก็จมแช่เนิ่นช้าเสียเวลาไปวันๆ หนึ่งนั่นเอง ฉะนั้นมนุษย์คนเราทั้งหลายต้องมีการเรียนรู้ไม่ให้เบื่อ ไม่ให้หน่าย เพื่อจะคลายความกำหนัด ความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ในวันนี้กลุ่มได้หมดถ้าสดชื่นของเรา กลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ ทำวัตรเช้า ทำวัตรเย็น เราทั้งหลายก็ต่างมารวบรวมการฟังธรรม รวบรวมการสวดมนต์ รวบรวมการสร้างคุณงามความดี รวบรวมกันสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ ให้เราน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราทั้งหลายได้กระทำ ได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบัน น้อมแผ่ไปให้พ่อเกิด แม่เกิด เทพบุตรเทวดา ภพภูมิเจ้าที่เจ้ากรรมนายเวร ญาติทางสายเลือด ญาติธรรมทั้งหลายที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี ใกล้ก็ดี ไกลก็ดี รอบๆ ข้างของเรา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวล หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลและนาน บุญทานการกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสวดมนต์สร้างคุณงามความดีฟังธรรม จงเป็นภวะเตชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ